รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาท ราคาประหยัดขนาดนี้นะครับในปี 2024 นี้จะมีมือถือรุ่นไหนน่าสนใจและน่าซื้อกันบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go ก่อนอื่นนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนคลิปนี้อาจจะเสียงมีอู้อี้หน่อยนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยไม่สบายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเรื่องของการ active นะครับหรือว่าเรื่องของการดีดอาจจะไม่ดีดเท่าที่ควรนะครับผมก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้นิดนึงนะครับปี 2024 แล้วนะครับมาอัปเดตกันดีกว่าว่าจะมีมือถือในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับโอเค เริ่มต้นกันจากรุ่นแรกนะครับของเจ้าตัว ZTE Blade A34 โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus นะครับภายในหน้าจอเป็น LCD ค่า refresh rate เป็น 60 Hz ปกติ ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 13 นะครับ ชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็น Unisoc SC9863A นะครับผมจริงๆเขาก็มีชื่อแหละนะครับแต่ว่าเราขอเรียกเป็นแบบเต็มๆของเขาเลยและกันนะครับข้างหลังให้มาตัวเดียวนะครับก็คือ 5 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จแบบปกตินะครับ 5 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็พอร์ตเป็น USB Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่ารุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับจะเหมาะกับคนที่ใช้งานมือถือทั่วๆไปในงบราคาที่อาจจะไม่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมมากนะนะครับเล่นในพวกของโซเชียลมีเดียนะครับและอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของราคา เพราะว่าถูกที่สุดใน rate ราคา 5 รุ่นที่ผมยกมาเลือกใช้วันนี้นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่แรม4 กิกเลยนะครับ storage จะเป็น 64 ราคาจะอยู่ที่ 2,199 บาทณปัจจุบันนะครับซึ่งถามว่าน่าสนใจอยู่ไหมจริงๆผมว่ามันน่าสนใจนะ 1 ได้พอร์ต USB Type C นะครับ 2 ได้ในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับแล้วก็ได้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและที่สำคัญได้ประกัน0ถึง 18 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ storage 64 กิกราคาที่ผมว่าก็ใช้ได้นะครับและที่สำคัญ Android 13 ด้วยนะครับจริงๆผมว่าหลังๆนะครับมือถือที่ราคาไม่ถึง 3,000 บาทได้ Android 13 ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับใครสนใจอยากจะได้มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Redmi A3 โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา 6.71 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate หน้าจอ 90 Hz โหดมากนะครับในด้านการทำงานนะครับจะรันมาด้วยกับ Android 14 กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห โคตรโหดนะครับ ส่วนในด้านของชิปเซ็ตนะครับเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G36 นะครับก็รองรับ LTE หรือว่า 4G ปกตินั่นเองนะครับกล้องหลังให้มา 2 ตัวครึ่งนะครับจริงๆมันก็คือตัวเดียวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น AI lens นะครับโดยตัว main หลักจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนอีกเลนส์หนึ่งจะอยู่ที่ 0.08 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ ตัวนี้พอร์ตจะเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมกันเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าจุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกต้องยอมรับเลยนะครับในเรื่องของหน้าจอ เพราะว่าใน rate ราคานี้กล้าให้จอ 90 Hz มาขนาดนี้ครับ ก็ต้องคารวะเขาหน่อยนิดนึงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าค่า refresh rate เป็นอะไรที่ยั่วยวนแบบว่ามนุษย์อย่างเราๆ ด้วยความที่มันลื่นนะครับ เวลาเราใช้มือถือแล้วลื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันใช้ดีนะครับ ด้วยความที่ rate ราคานี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น 60 Hz นะครับ รุ่นไหนที่ได้ 90 Hz ผมก็รู้สึกว่าจะเป็นมือถือที่จอว้าวมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ส่วนอีกอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพอร์ตที่เป็น Type C แล้วก็จอที่มีขนาดใหญ่ 6.7 นิ้วนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมซึ่งแบบเป็นความจุที่สุดๆนะครับใน rate ราคาที่ผมว่า 5,000 มิลลิแอมก็ถือว่ากลางๆ เน้นไปทางอึดซะด้วยซ้ำนะครับ โดยน้องเขานะครับก็จะมีความจุที่แรม3 กิกนะครับ Storage 64 ราคาจะอยู่ที่ 2,699 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาน่ารักมาก และที่สำคัญเลยการดีไซน์นะครับผมว่ารุ่นนี้สวยนะครับ ใครจะได้มือถือที่แบบว่าดีไซน์เก๋ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ต่อที่เราถัดมานะครับกับเจ้าตัว realme Note 50 นะครับ ตัวนี้รองรับเครือข่าย 4G หรือ LTE ปกตินั่นเองนะครับ โดยจะให้ขนาดหน้าจอมา 6.74 นิ้วความละเอียดจะเป็น HD+ ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate รุ่นนี้นะครับจะให้มาอยู่ที่ 90 Hz ด้วยกันนะครับ ในด้านของการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 13 ครอบทับมาด้วย realme UI นะครับ ชิปเซตนะครับเลือกใช้เป็น Unisoc Tiger T612 นะครับรองรับเครือข่าย 4G นั่นเองนะครับ ในเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับตัวเป็นหลัก 13 ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์หนึ่งนะครับเป็น AI lens นะครับ 0.08 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าอีก 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วไม่ได้รองรับนะครับ รองรับสูงสุดที่ 10 วัตต์นะจ๊ะ ความจุเนี่ยก็จะเป็นแรม4 กิกนะครับ storage 128 โหดมากนะครับ ตัวนี้เอาจริงๆนะก็จะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานมานี้เองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเพิ่งเปิดตัวมาราคามันก็ต้อง 3,000 up ดีใช่ไหมแต่คุณผู้ชมครับ ผมเห็นราคาในช็อปหน้าร้านเขาปัจจุบันเหลือที่ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นราคาที่ถูกแล้วก็สามารถจับต้องได้ในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาทอย่างแน่นอน ถามว่าข้อดีของรุ่นนี้มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับจอค่า refresh rate 90 Hz นะครับแล้วก็จอใหญ่มาก 6.74 นิ้วนะครับแถมรุ่นนี้ความละเอียดนะครับผมเป็น HD ก็จริงแต่ว่าในเรื่องของ feeling สีสันต่างๆ ผมว่า realme เขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับและที่สำคัญเลยในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ storage 128 กิกใน rate ราคานี้ผมส่วนตัวผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับส่วนพอร์ตนะครับถามว่าพอร์ตตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็น USB Type C นั่นเองนะครับส่วนตัวผมว่า Type C เนี่ยใน rate ราคานี้มันก็อัปเดตกันหมดแล้วรุ่นไหนที่ไม่ให้ Type C มาเชยนะครับอย่าไปพูดกับเขาเลยนะครับและรุ่นนี้ครับยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 ได้ด้วย ซึ่งจะเป็นการกันน้ำแบบกระเซ็นนะครับใครที่แบบว่าฝนตกตอนเลิกงานนะครับตัวนี้ก็จะช่วย save ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับราคาปัจจุบันผมเห็นอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ด้วย ใครสนใจรีบหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวที่ขาย 2,999 บาทนะครับจะเป็นความจุที่ RAM 3นะครับ storage 64 นะถ้าเกิดว่าเป็นความจุที่ 128 RAM 4เนี่ยจะอยู่ที่ 3,499 บาท ก็สามารถเพิ่มตังค์ได้ 500 ถ้าเกิดว่าใครมีงบพอนะครับต่อกันที่นัดถัดมานะครับกับเจ้าตัว TECNO Spark Go 2024 นะครับถึงชื่อจะเป็น 2024 แต่เปิดตัวมาเมื่อปี 2023 นะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงปลายๆปีเนาะโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา 6.6 นิ้วความละเอียดจะเป็น HD+ ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate หน้าจอครับ 90 Hz อีกแล้วนะครับผมโหดมากนะในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 13 จะเป็นแบบ Gold Edition ด้วยนะครับครอบทับมาด้วย HiOS เวอร์ชัน13 อีกด้วยนะชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc Tiger T606 นะครับรองรับเครือข่าย 5G เป็นสถาปัตยกรรมแบบ 12 นาโนเมตรนะครับส่วนเรื่องกล้องให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับตัว main หลัก 13 ล้านพิกเซลแล้วก็อีก 0.08 ล้านพิกเซลเป็น AI Lens นะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 10 วัตต์นะครับจริงๆมันก็ไม่เร็วหรอก 10 วัตต์มันก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจริงๆผมเคยกล่าวถึงในหลายๆรุ่นแล้วนะครับด้วยความที่น้องเขาเนี่ยราคาจับต้องได้และที่สำคัญสเปคค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคายิ่งลดลงไปเยอะมากนะครับผมเห็นหน้าเว็บณปัจจุบันนะครับเป็นแรม3 กิกนะครับ Storage 64 ราคาเหลือเพียง 2,369 บาทเท่านั้นนะครับในงบประมาณ 2,000 บาทต้นๆเนี่ยผู้ชมได้มือถือที่แบบค่า refresh rate 90 Hz อ่ะได้ Unisoc T606 ซึ่งเล่นเกมพวกแบบสามัญประจำบ้านพวก ROV Free Fire PUBG ได้แบบเบาๆอยู่นะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับใครสนใจนะครับก็รีบหน่อยนะกันแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับเขาจะไม่ค่อยแจกอะแดปเตอร์นะครับชาร์จเร็วนะเราก็ต้องอาจจะใช้อะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่กับสายชาร์จที่เขาแถมมานั่นเองนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับผมซึ่งน้องใหม่เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับกับเจ้าตัว Nubia Music ชื่อ Music เลยไม่มีชื่อรุ่นด้วยเพราะว่าเพิ่งเป็นรุ่นแรกนะครับในเรื่องของจอนะครับตัวนี้จะให้ขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น HD+ ภายในหน้าจอเป็น LCD นะครับค่า refresh rate หน้าจอ 90 Hz ด้วยกันในด้านของการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 14 โอ้แม่เจ้า มือถือไม่เกิน 3,000 ได้ Android 14 นะครับผม แล้วก็ชิปเซ็ตใช้เป็น Unisoc นะครับ SC9863A นะครับ จริงๆ มันก็เป็นคล้ายๆ T606 เหมือนกันนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ตัวนี้โคตรโหด ไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ ให้ตัว main หลักมา 50 ล้านพิกเซล โอ้โหคุณผู้ชม ในงบประมาณนี้ได้ 50 ล้านนะครับ แล้วก็ AI lens อีก 1 เลนส์นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับพอร์ตที่เป็น USB Type C เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่าตัวนี้นะครับมีอะไรเด็ดๆบ้างแน่นอนนะครับผมจอเอยนะครับค่า refresh rate 90 Hz หรือว่าจะเป็นชิปเอยและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลในงบประมาณนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับส่วนฟีเจอร์ที่เด็ดดวงที่สุดของเขาก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงนะครับเพราะว่าเขาให้ลำโพงที่กระหึ่มมากๆนะครับตรงโมดูลกล้องหลังเนี่ยไม่ใช่กล้องหลังนะลำโพงคุณผู้ชมมันคือลำโพงจริงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่ากระหึ่มมากๆนะครับรองรับระบบเสียงเป็น DTS X Ultra นะครับสามารถเพิ่มเสียงดังกระหึ่มได้สูงสุด 600% คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ 600%โอ้โหคงบ้าไปแล้วนะครับในเหรียญราคานี้ที่ 600%มันจะย้อนกลับไปยุคที่แบบว่าเราเปิดลำโพงมือถือแข่งกันอ่ะยุคที่แบบว่าลำโพงหลังมือถือหลายๆตัวใครมีเยอะใครดังกว่าคนนั้นชนะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับอาจจะซื้อไปให้แบบว่าคุณลุงคุณป้านะครับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เอาไว้ลุ้นหวยตอน4โมงเย็นจะได้ฟังกันชัดๆไม่ใช่อะไรนะครับหรือเอาไปฟังวิทยุ FM ก็ได้นะครับตัวนี้คมชัดทุกสถานีกันเลยนะครับหรือใครที่แบบว่าชอบขิงเพื่อนนะครับลำโพง แบบว่าดังเท่าไหร่ของเราดังกว่านายอีกอะไรประมาณนี้นะครับเจ๋งมากๆนะครับซึ่งรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับผมก็จะเป็นความจุ RAM 4 GB Storage 128 โอ้โหโหดจัดนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,999 บาท น่ารักมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสีสันมันสวยงามนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นมือถือที่unique มากๆนะครับชื่อก็บอกนะครับเป็น music เอาไว้แบบฟังเพลงฟัง FM ต่างๆนะครับผมมองว่าใครที่อยากจะได้มือถือสักรุ่นที่อาจจะเน้นในเรื่องของการใช้เสียงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับรวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประหยัดไม่เกิน 3,000 บาท อัปเดตปี 2024 นี้ คุณผู้ชมชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับก็ไปที่คอมเมนต์นั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านละกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับเพิ่งแวะเวียนเข้ามาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มของพวกเรานะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชื่อเหมือนกันนะครับ ZZT ZIXZESTER นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน